สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเรื่อง การปฏิรูปศาสนา ซึ่งจะทำโดยเลขที่ เก้า สามสิบ 32 39 และ สี่สิบ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
การเผยแพร่นิกายโปรเตสแตนต์นะคะ จุดเริ่มต้นมาจากศตวรรษที่ สิบหก ในยุโรปค่ะ บุคคลสำคัญก็คือมาร์ตินลูเทอร์นักบวชชาวเยอรมัน เหตุผลนะคะก็คือต่อต้านความเสื่อมทรามของคริสตจักรคาทอลิก คัดค้านการขายบัตรไถ่บาป เรียกร้องให้ศาสนามีความเป็นส่วนตัว คนทั่วไปสามารถอ่านพระคัมภีร์เองได้ สอง ก็คือการเคลื่อนไหวและการเผยแพร่นะคะ ลูเทอรันเริ่มในเยอรมนี เน้นความเชื่อส่วนบุคคล คาลวินเริ่มโดยจอห์นคาลวิน ในสวิตเซอร์แลนด์ เน้นความเคร่งครัดและวินัยทางศีลธรรมค่ะ แองกลิกันนะคะ ก็คืออังกฤษแยกตัวออกจากโรมันคาทอลิก โดยพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด สาม นะคะ วิธีการเผยแพร่ การพิมพ์พระคัมภีร์โจฮันกูเทนเบิร์ก กับการพิมพ์หนังสือเป็นตัวช่วยสำคัญ การสอนและการเทศน์นะคะ เน้นให้ประชาชนเข้าถึงพระคัมภีร์โดยตรง การตั้งชุมชนคริสเตียนใหม่กระจายสู่ตัวเมืองต่างๆ ในยุโรป การล่าอาณานิคมและการเดินเรือ โปรเตสแตนต์เผยแพร่ไปอเมริกาเหนือ แอฟริกา และเอเชีย สี่ นะคะ ก็คือผลกระทบต่อศาสนานะคะ เกิดความหลากหลายของนิกายคริสต์ เน้นความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างคนกับพระเจ้า ต่อสังคมนะคะ ก็คือสร้างแรงกระตุ้นให้เกิดการศึกษา การอ่าน และการเขียน มีส่วนกระตุ้นการปฏิรูปสังคมและการเมืองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นข้อสรุปนะคะ การเผยแพร่นิกายโปรเตสแตนต์ไม่ใช่แค่เรื่องศาสนา แต่มีผลต่อการศึกษาสังคมและวัฒนธรรม เป็นการปฏิวัติความคิดของยุโรป ทำให้คนมีสิทธิเข้าถึงพระคัมภีร์ด้วยตนเองค่ะ
ผลของการปฏิรูปศาสนา การปฏิรูปศาสนาในคริสตศตวรรษที่ สิบหก ส่งผลกระทบต่อยุโรปและโลกในหลายด้าน เริ่มจากด้านศาสนา ทำให้ศาสนาคริสต์ไม่เป็นเอกภาพอีกต่อไป เกิดนิกายโปรเตสแตนต์ขึ้นหลายกลุ่ม เช่น ลูเทอรัน คาลวิน และแองกลิกัน ผู้คนหันมาอ่านคัมภีร์ไบเบิลด้วยตนเอง และให้ความสำคัญกับการศรัทธาส่วนบุคคลมากกว่าการพึ่งอำนาจของพระสันตะปาปา ในด้านการเมืองนะคะ อำนาจของคริสตจักรโรมันคาทอลิกลดลง กษัตริย์และรัฐมีอำนาจมากขึ้น หลายประเทศจึงแยกศาสนาออกจากการเมือง ส่งผลให้เกิดแนวคิดเรื่องรัฐชาติและอธิปไตยของประเทศนะคะ ด้านสังคมและการศึกษา ผู้คนตื่นตัวในการเรียนรู้มากขึ้น เพราะต้องการอ่านพระคัมภีร์เอง ทำให้อัตราการรู้หนังสือเพิ่มขึ้น การศึกษาจึงแพร่หลาย และเกิดการตั้งโรงเรียนและมหาวิทยาลัยมากขึ้น ด้านเศรษฐกิจและความคิด การปฏิรูปศาสนาส่งเสริมแนวคิดเรื่องความขยัน ประหยัด และความรับผิดชอบส่วนบุคคล ซึ่งมีส่วนสนับสนุนการพัฒนาระบบทุนนิยมและความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของยุโรปค่ะ โดยสรุปนะคะ การปฏิรูปศาสนาไม่เพียงเปลี่ยนแปลงศาสนาเท่านั้น แต่ยังคงส่งผลต่อการเมือง สังคม การศึกษา และความคิดของมนุษย์ค่ะ จนกลายเป็นรากฐานสำคัญของโลกสมัยใหม่
ผลของการปฏิรูปศาสนาที่มีต่อโลก หนึ่ง ด้านศาสนา เกิดนิกายใหม่ โลกคริสเตียนไม่ได้มีเพียงคาทอลิกต่อไป แต่เกิดนิกายโปรเตสแตนต์หลากหลายสาขา เช่น ลูเทอเรน คาลวินิสต์ และแองกลิกัน การปฏิรูปคาทอลิก ศาสนาจักรคาทอลิกต้องปรับปรุงตัวเองเพื่อดึงศรัทธากลับคืนมา มีการประชุมสภาแห่งเทรนต์และการตั้งคณะกรรมการเยซูอิตเพื่อเผยแพร่ศาสนาและเน้นการศึกษา เสรีภาพทางศาสนาแม้จะใช้เวลานานและผ่านสงครามมามาก แต่การปฏิรูปได้ปูทางไปสู่แนวคิดเรื่องขันติธรรมทางศาสนาที่ยอมรับในความแตกต่างภายหลัง สอง ด้านการเมือง การกำเนิดรัฐชาติ อำนาจของสันตะปาปาที่เคยอยู่เหนือระบอบกษัตริย์ลดน้อยลง กษัตริย์ในยุโรปเริ่มมีอำนาจเด็ดขาดในดินแดนของตนเอง นำไปสู่แนวคิดเรื่องอำนาจอธิปไตย สงครามศาสนาเกิดความขัดแย้งรุนแรง เช่น สงคราม สามสิบ ปี ซึ่งจบลงด้วยสนธิสัญญาเวสต์ฟีเลียในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ที่วางรากฐานการทูตและกฎหมายระหว่างประเทศในปัจจุบัน การแยกศาสนาออกจากการเมือง เริ่มมีแนวคิดว่าอำนาจทางการเมืองไม่ควรผูกขาดโดยผู้นำศาสนา สาม ด้านสังคมและเศรษฐกิจ การอ่านออกเขียนได้ มาร์ติน ลูเทอร์สนับสนุนให้คนอ่านคัมภีร์ไบเบิลด้วยตนเอง จึงเริ่มมีการแปลคัมภีร์ไบเบิลเป็นภาษาท้องถิ่น เช่น ภาษาเยอรมัน ภาษาอังกฤษ กระตุ้นให้เกิดการขยายตัวของการศึกษาและการอ่านทั่วโลก จริยธรรมโปรเตสแตนต์และทุนนิยม แม็กเวเบอร์ นักสังคมวิทยาเสนอว่า แนวคิดของนิกายคาลวินที่เน้นการทำงานหนัก ความประหยัดและความสำเร็จในอาชีพ เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ระบบทุนนิยมเติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจเจกชนนิยม การเน้นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านนักบวช ช่วยส่งเสริมแนวคิดเรื่องสิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคล สี่ ด้านการศึกษาและวิทยาศาสตร์ การตั้งคำถามต่ออำนาจ เมื่อผู้คนกล้าตั้งคำถามต่อคำสอนของศาสนาจักรที่เคยยึดถือมานาน ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้เหตุผลและวิธีการทางวิทยาศาสตร์ การขยายตัวของมหาวิทยาลัยทั้งฝ่ายโปรเตสแตนต์และคาทอลิก ต่างเร่งสร้างสถาบันศึกษาเพื่อเผยแพร่แนวคิดของตนเอง ทำให้ความรู้แผ่กระจายไปสู่โลกกว้าง
การนำเสนอก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ